สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปครับ เมื่อนี้เหมือนเดิมและเช่นเคย สิมาเบิง เพิ่นขุดมันได้หลังจากที่เพิ่นปลูก ได้ประมาณจัก เดือนเหรอ
11 เดือน
ได้11 เดือนบัดสิมาเบิงมันหยังนี่
มัน
น้อยหนางอ
ของหมอลำโย่ได้บัดนี้ อันนี้ผู้เมียสวัสดีครับผู้เมียนะ
สวัสดีจ้า
อันนั้นผู้ผัวผู้น่ะนั่นหมอลำโย่เห็นบ่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ จักเดือนได้ยักตันแล้วนี่
ได้รถเดียวนี่2 ตัน 3ล่ะ
โอ้
ออกรถเดียว
เดี๋ยวนี้จักบาทละ
2 บาท 80 บวก 150
2 บาท 80 จักไรนี่
2 ไร
2 ไรนี่ได้เงินพอเท่าไหร่
กาประมาณ20,000นี่ละ
โอ้คัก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  จ้างคนงานนี่เมื่อเท่าไหร่นี่
เมื่อละ350 400พุ่นละ
เมื่อ 350เลี้ยงพร้อม
กินเลี้ยงพร้อม
โอ้คัก3 บาทเท่าไหร่ก่อนเฮ้ย2 บาทเท่าไหร่ก่อน
2 บาท 80 บวก 150บวกค่าตีน150
2 บาท 80 หักค่าใช้จ่ายแล้วซากหน้าซากหลังซากนั่นซากนี่เจ้าของสิเหลือใส่กระเป๋าหลายบันไดนี่
เหลือ10,000เดียว
โอ้เอา นี่มิตรพนักงานมิตรพี่แต่น้องนี่มาเฮ็ดนำกันนี่ มันเขาเอิ้นว่ามันหยังก่อนนี่พ่อ
มันสับปะหลังแต่พันอีน้อยหนางอ
พัน อีน้อยหนางอที่เว้ยเบิ่งดูพี่น้องเอ้ย
หลังคนก็เอื้อนอีแหนบหัก
อีแหนบหักเป็นหยังคือต้องเอิ้นอีแหนบหัก
มันหนักหลาย
โอ้ยเนาะ
มันหนักหลายมันเลยแหนบหัก
ก็เพิ่งได้ยินนี่แหละเด้อบาด อีแหนบหักบ่น่ะพุ่นน่ะ ฟังดูพุ่นน่ะ
บ่แม่นเมียหน้างอบ่
พันเมียหนางอ
เออด่า เบ็ดเสร็จจักไรก่อน
2 ไร่
2 ไร่พุ่นน่ะพุ่นน่ะอันซุ้มกองไว้ยังไม่ได้เก็บเลยนี่แต่ว่าออกไปยักรถแล้วนี่รถหนึ่ง
รถเดียวรถหาก็จะเก็บ
รถเดียว เมื่อนี้รถสอง
เมื่อนี้รถสอง้
โอ คักพุ่นน่ะ อีก4 รถ หลังจาก เก็บเรียบร้อย แล้วก็ทำการปลูกเลยวันเถาะ พูดนะ
ย่างเงามันอ่ะ
พูดอ่ะฟังดู
เงามัน
นี่ให้มันของหมอลำโย่ได้นี่ หลังจากที่เขาไปไทย
กรีดยางแล้ว
สวนยางเพิ่นแล้วเราไป
ยางพักไว้ก่อนเอามันก่อน
เพิ่นเจียวมันบัดนี้
ครับ
ปาดโถ นี่มันแล้วก็ยางบัดนี้ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งกันศูนย์รวมมันอยู่ทั้งรถพี่บัดนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อหมอลำโยบ่มีหยังบ่ไปง่ายดอกเพิ่นว่าบ่สิเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าอยู่นี่หลายปีเติบอยู่
ร้อยกว่าปีร้อยกว่าปี
อันร้อยกว่าปีนี่เพิ่นเสียวใส่เบ้า <laughs> เดี๋ยวใส่เบ้าไว้ ยามใดได้ร้อยจังเสียวมาเผาซั่น พูดน่ะ เพิ่นว่าเด้เพิ่นว่า เพิ่นน่ะเบิ่งดู โอ้ หัวมันเพิ่น กะเงินพี่ โอ้ งานพี่เงินน้องคือเก่านั่นล่ะ เออ พุ่นนะ เบิ่งเอารถ อันนี้ยังบ่ได้เก็บเด้พี่
หน้างอเด้อ
พันเมียหน้างอ โอ้ เพิ่งได้ยินมื้อนี้ละเว้ย ตั้งแต่เกิดมาหัวกะงอกบ่แห้งแล้วล่ะ เพิ่งได้ยิน เบิ่งรถพี่น้องเอ้ย สากหลากอยู่เพีย มันเมียหน้างอ โอ้ พูดอะ
ว่าไปนำแต่กี้หลายเมียเลยหน้างอ
เออ ไอซี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่หลานน้อยก็มาซอยเด้ มาซอยกิน เออ พูดอะ เบิ่งรถ เอาถามเจ้าของไฮ่เพิ่นอยากให้รัฐบาลนี่ซอยจักบาทพอ
ฮะ
อยากให้รัฐบาลซอยจักบาท
ซอย 3 บาทขึ้น
3 บาทเท่าไหร่
3 บาทถ้วนก็ได้ดอก
เออ บ่เอาหลายมันเถาะ
บ่เอาหลาย เอาพอดีพองาม
ขึ้นจักหน้อยนี่ก็เอาแล้วเนาะ
ครับ ครับ
พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียกุ้ม
เออ พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย เมียน้อยเด้อ
เออ โอ้ เออ เอาคลิปนี้ครับ มาถ่ายให้เบิ่งกับหมอลำโยผู้เพิ่นเฮ็ดทั้งมันทั้งสวนทั้งยาง ทั้งไฮ่ข้าวไฮ่อ้อยเพิ่น เออ ไฮ่อ้อยบ่ได้เฮ็ด
ไฮ่อ้อยบ่ได้เฮ็ด
เฮ็ดสวนยาง สวนมัน เฮ็ดข้าวแม่นเบิด ว่าเดาไป
บ่ได้ไปลำกับข้าวสวน
เออ ช่วงนี้ก็
บ่ได้ลำ
หยุดงานลำแหน่จักหน่อย
ยางดึงไว้อยู่ตลอด
ขอบคุณหลายๆ ครับสำหรับคลิปนี้ครับ คลิปหน้าเดี๋ยวจังมาว่ากันใหม่ ผู้ละตอนเพิ่นปลูกบ่แน่ อาจสิมีโอกาสมาเบิ่งตอนเพิ่นปลูก
เออ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หมอลำ สวัสดีครับ เอ้ย อันหยังก่อ มันหยังก่อ พันธุ์หยังก่อ
พันธุ์เมียหน้างอ
โอเค ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ